Please comment under my clip like this I can go to see you นะคะในกลุ่มเพิ่นกับให้หัวใจมา มาตินเซนจ้าว่าซั่นเอ้า ลูกชาวเล่เพิ่นว่าชนจ้าปตีว่าซั่น How you know say จ้า How you know comment vous savez say จ้า Vous connaissez จ้า ça veut dire quoi จ้า ça veut dire oui ou ça veut dire yes ฮะ Welcome to my channel ยินดีต้อนรับ มาตำจอกตำจอกจ้าตำจอก โอ้ยมันย่อยเนาะ <laughs> Ich bin เยอรมนีโอ้ย ich กับบ่ bin เยอรมนีแล้วไอ้นิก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  Ich nicht sprechen Deutsch Must speak English or French only or Laos or Thai นะคะ So you must to speak English or you must to speak Thai or French with me and please comment under my clip for I can go to see you. Are you make a channel or not? If you make your channel, please subscribe. No, please comment. Ah, yeah, super. Aber ich Turkey. Oh, Turkey people. Okay, I have some friend from Turkey. I'm work with friend Turkey, but I don't speak um uh, Deutsch. Ah, you d you say yeah. I think you say จ้า Martin Sendrit it is อ่านปาตีเพิ่นว่า Martin Sendret it is ว่าซั่นมาตินเพิ่นว่าอิสตาบูลอืมตุรกี nice people from Turkey. I like to go to um traveling Turkey but I never can have time. I don't know when I can นะคะน้องลูกชาวเล่บ้านไร่เพิ่นให้หัวใจมาหัวใจประคับประคองแล้วก็ยกมือขึ้นบายบายสิไปแล้วบ่วะโอ้บาดนี่อ่านบ่ออกได้บาดนี่บ่โอ้ย I can I can read honey. Getgebe in Istanbul. อุ้ย I cannot read. Be right C Al Gestebe in Istanbul. อุ้ย I cannot read honey. How I can read? You cannot write in English? So I can read a little bit, but not this this language for me is like <laughs> very dark side. I can't understand anything. But anyway, you are nice people to come to um, comment and come to visit my channel นะคะ Bienvenue, you welcome นะคะ and <sighs> chin chin with you.
ลูกชาวเรืออ๋อกินข้าวเชิญทานให้อร่อยจ้ะน้องจ๋ากินข้าวกับอะไรเนาะ Bon appétit or or how you call how you speak in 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 Germany um ไม่ไปค่ะยังไม่เมาเลยค่ะบื้ยยังไม่ไปค่ะยังไม่เมาคุณว่าคักกินบ่เมาสิกินให้หยังอันบ่โอ้ยปะตีเว้านำเพิ่นให้สาวตุ้มในสาวตุ้มเว้าบ่เป็นดอกเยอรมันเยอรเผือกปะตีเว้าเป็นเพิ่นว่าจั่งใดว่าสู่สาวตุ้มฟังกันน่ะ Wie geht's it dir Martin ว่าซั่นปะตีว่า Wie geht's อยู่บ่อั่นมาร์ติน Are you wie geht's อยู่บ่ขอบคุณปะตีเว้านำเลาให้สาวตุ้มแหน่สาวตุ้มเว้านำเลาบ่เป็นดอกน้องลูกชาวเลนี่ดื่มอยู่บ่มันมีผู้ดื่มคือสาวตุ้มอยู่บ่แต่สาวตุ้มเด้เด้เป็นสาวขี้เหล้าผู้อื่นเขาเจ้าบ่ดื่มเดะเบิดอีหลีเกลี้ยงแอดแซดอันผัดบรอกโอ้ยผัดบรอกโคลีน่ะอร่อยเกลี้ยงแอดแซดเหลืออยู่สี่หน่วยสาวตุ้มสิกินให้มันเบิดเหลือแต่น้ำมันนี่ก็สิถอกถิ้มน้ำมันบ่กินย้านเจ็บท้องขี้สิแตกกินเบิดนี่ก็เซาตั่วมันสิไปเอาขวดใหม่มาเปิดอยู่ติแซ่บว่าซั่นลูกซาเร่ว่าเอ้ยแซ่บก็กินอีหล่าคำแพงกินข้าวแซ่บนอนหลับขยับก็แซ่บนี่หมดเท่านั้นล่ะแนวม่วนใส่น้ำจิ้มอีกก่อนมาจ้ามาจ้าน้ำจิ้มทำเองนี่มาจ้ามาจ้า <laughs>